สวัสดีครับ ผมกฤษจุลสอน นักเรียนชั้นป .3/2 เลขที่ 1 ครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครับ ประวัติความเป็นมาหรือจุดกำเนิดของโครงการ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นหนังสือสารานุกรมเพื่อให้คนไทยทุกเพศทุกวัยมีโอกาสได้อ่าน พิมพ์ขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2516 จนถึงปัจจุบันรวม 41 เล่ม โดยเน้นความรู้ที่เกิดขึ้นและใช้ในประเทศไทย โดยมีเนื้อหาบางส่วนเผยแพร่ในระบบออนไลน์ แต่ละเล่มจะมีความรู้หลากหลายสาขาวิชา เรียบเรียง ให้เหมาะสมกับ 3 ระดับความรู้ ได้แก่ เด็กรุ่นเล็ก เด็กรุ่นกลาง เด็กรุ่นใหญ่ และผู้ใหญ่ที่สนใจทั่วไป วัตถุประสงค์ของโครงการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชประสงค์จัดทำสารานุกรมไทยเพื่อ 1. ให้เป็นสารานุกรมของคนไทยโดยคนไทยทำ 2. ให้เป็นหนังสือที่มีประโยชน์ต่อทุกคนมีโอกาสได้อ่านศึกษาหาความรู้ขั้นพื้นฐานด้วยตัวเอง ช่วยบรรเทาปัญหาในยามขาดแคลนครู และที่เล่าเรียนเพื่อเยาวชนได้หาความรู้ จากการอ่านหนังสือสารานุกรม ตัวอย่างสารานุกรมไทย ปัจจุบันมีเนื้อหาบางส่วนเผยแพร่ในระบบออนไลน์ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์สารา
ป๊าไม่ทำอะไรเลยนะ คิดน่ะ